ฮ่านี่นี่
นี่เจ้าหมีแกไปเล่นของเขาได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเครื่องก็เสียหรอกฮะ
นี่
อ่า
เอ้าก็มันมีไว้ทุบอะเข้าใจป่าวว่ามันมีไว้ทุบ
นี่เจ้าหมียังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยนะเออขอโทษจริงๆนะครับคือเจ้าหมีมันซนมากๆเลยอะครับผมเอ
อ้า
อ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับที่นี่มันโรงงานของเล่นนะครับก็เล่นได้เต็มที่อะครับไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ครับ
เอองั้นสรุปนี่ที่ตกลงไว้ผมจะซื้อกิจการนี่ราคาเท่าไหร่หรอครับโรงงานของเล่นที่นี่อะครับ
อ้า
ราคาโรงงานของเล่นที่นี่ราคาอยู่ที่สามสิบล้านบาทครับคุณสนใจใช่ไหมครับ
นี่ไง
ใช่ครับผมสนใจแต่ว่าลดให้อีกหน่อยได้ไหมครับ
นี่ไง
คงไม่ได้อะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยมันเป็นโรงงานใหญ่โตมากเนี่ยสามสิบล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ
อ่ะ
อืม
นี่
เออเออ
ยี่สิบห้าล้านก็พอแล้วโรงงานโซมๆอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อเลยนะบอกไว้ก่อนเลยอะไรฉันต่อราคาให้แกอยู่นะ
นี่เจ้าหมี แกพูดอย่างนี้เขายิ่งไม่ต่อให้หรอกตามราคานี้ก็ได้ครับสามสิบล้านก็สามสิบล้านครับผม
โอเคได้เลยครับได้เลยครับผมว่าผมลืมเอกสารอีกอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับคุณรอตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปหยิบเอกสารก่อนนะครับ
อ๋อนี่มันก็นานแล้วนะเขายังไม่มาอีกเลยอ่ะเจ้าหมีเอ๊ะหรือว่าเขาจะโกงเราแฮะแล้วเราจะเอายังไงต่อดีเนี่ยเจ้าหมี
เงินตั้งสามสิบล้านแกไปตามมันมาเลยนะ
แกก็ต้องไปด้วยเนี่ยเออมัวแต่กดเล่นอยู่นั่นแหละไอ้เครื่องเล่นเนี้ยเดี๋ยวฉันซื้อที่บ้านให้เอามะเออ
ไม่ ถ้าจะเล่นอันนี้ไม่สนแกไปตามคนเดียวเลยไป
เอกสารไปไหนเนี่ยฉันหากี่ทีก็หาไม่เจอไปหลบอยู่ไหนเนาะอ้าว นี่ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกนะเฮ้ยเป็นใครเนี่ยฮะมาใส่ชุดอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยนี่ฉันจะทำธุระไปเอ้ยเอ้ยอ้อ
เอ๊ะไปไหนนะ ไหนบอกไปเซ็นเอกสารไงทำไมนานจังเลยอ่ะพักดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่าจึ๊บเก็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 บแบบฮ่าสดชื่นจริงๆฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับผมเอ๊ะ เดี๋ยวนะโอ้ โค้กกระป๋องใหญ่ โอ้อย่างนี้ต้องกินสักหน่อยแล้ว เงียบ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 กินยังไงไม่เปิดฝาเนี่ย แต่ฉันว่านะชักจะปวดฉี่ซะแล้วสิ ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เอ๊ะอยู่ไหนนะ ปวดฉี่จะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยเอ้ยเซ็นเอกสารก็ไม่ได้เซ็นสักทีเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน นั่นมันลุงที่จะเซ็นเอกสารนี่นา จะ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 นี่นี่ตัวอะไรอะทำร้ายลุงทำไมเนี่ยนายฮัลโหล เอ๊ะ พักดื่มน้ำไหมนี่ฉันมีโค้กนะ กินไหม จะไม่กินเหรอเอองั้นงั้นฉันไม่กลัวแล้ว ฉัน ไปก่อนแล้ว บายจืดไปแล้ว แย่แล้วแย่แล้ว
ฮ่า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 เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมอ่ะเอ้า
จะจะเจ้าหมีเจ้าหมี แย่แล้ว เราเราเราต้องออกไปจากที่นี่แย่แล้วมันมีสัตว์ประหลาดอยู่สัตว์ประหลาดตุ๊กตา
เอาไปทำไมอ่ะ
มันมันเป็นตุ๊กตาสีฟ้าสีน้ำเงินน่ะมันทำร้ายคนที่เซ็นเอกสารให้ฉันน่ะเออ
ฮะ นี่แกแกอย่าบอกนะว่าโอนเซ็นเอกสารให้แกตายแล้วเนี่ยฮะที่มันทำร้ายเนี่ย
จริงๆตายไปแล้วอ่ะเนี่ยตามพล็อตเรื่องเลยอ่ะเจ้าหมีเออ
อะ นี่แกแกเป็นโคนันหรือยังไงมาที่ไหนตายทุกคนเลยเนี่ยฮะดูอะไรของแกเนี่ยนี่ฉันกำลังเล่นเกมอยู่ฉันไม่สนใจหรอก
นี่ เจ้าหมีเยลลี่แบร์แกจะเถียงกับฉันอีกนานไหมเนี่ย
เยลลี่เบอะไรให้เจ้าลูกชิ้นมีหูไงหูมีหูนี่
อะไรเนี่ยฉันอุตส่าห์ซื้อกิจการที่นี่นะตุ๊กตาเนี่ยเฮ้ย
แกซื้อกิจการแล้วแกถามฉันว่าฉันชอบไหมเนี่ยฮะ
แกก็น่าจะชอบอยู่แล้วล่ะแกชอบเล่นตุ๊กตาที่ดาเออนี่แกนำไปก่อนเลยเนี่ยฉันเจอในนี้เนี่ยเจ้าหมี
มันจริงเลยเนี่ยแกแกอย่าหลอกฉันนะถ้าเกิดแกหลอกฉันจะจับแกไปทำลูกชิ้นเนื้อวัว
จริงๆนี่คนดูก็เห็นตามมาเลยเนี่ยทางนี้นี่เดินไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยเจอเลยเนี่ยจริงๆนะ
อะไร ได้เลยลูกชิ้นไม่มีหูไหนขอดูหน่อยสิ อีกอ่ะอ่ะอ่ะกำลังทำเลยเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนเร็วเร็วแอบมาแอบเร็ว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 
นี่ เชื่อฉันหรือยังเนี่ยฮะเจ้าหมีสีชมพู
อ่ะ
เออ
ตาลุงที่เอาเงินฉันไปสามสิบล้านเนี่ยทำยังไงอ่ะเงินฉันก็สูญหายอะสิ
ก็ใช่อะสิเงินอยู่ในนั้นน่ะทำยังไงดีล่ะอ่า
อ้า ไม่ เงินมาอ้าอ้ามันสงสัยแล้วมันสงสัยไปไปไปก่อนแอบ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 
บ้า บ้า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 
แอบ แอบ
รอดู
แอบสิแอบสิ
มันมันมันโผล่มาแล้วเนี่ย
อ้า มันเดินมาแล้วเร็ววิ่งหนีเร็วนี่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 
โอ้โอ้โห
อ้า ช่วยด้วยอ้า
ไม่ไม่เจ้าตัวประหลาดเจ้าตุ๊กตาเฮ้ยเจ้าตุ๊กตา ว้าไปแล้วว้า
อ้า วิ่งเร็ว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 
ไม่ไม
อ้า วิ่ง่เร็ววิ่งเร็วอ้า
เออเออ มันจะตามมาแล้วเนี่ย
อ้ามันจะตามมาแล้วไอ้
เอ๊ะ เจ้าหมีนี่มันตุ๊กตาเหมือนมันเลยเนี่ย
ไอ้ ใช่ใช่ใช่ตุ๊กตาเหมือนมันเลยเนี่ย
เห็นไหมเอ๊ะ หรือว่าเราจะปลอมตัวเป็นตุ๊กตาดีอ่ะเจ้าหมี
นี่แกยังปลอมตัวเป็นตุ๊กตาใช่ไหมตุ๊กตาตัวนี้ตัวสีชมพูแสดงว่ามันต้องเป็นตัวเมียแน่เลยนั่นแกปลอมตัวไปเลยไปเลยปลอมตัวแกตัวสูงเท่ามันเนี่ยไป
ใช่ เอา แล้วทำไมแกไม่ใส่ล่ะฮะ เงอ
ฉันพุงป่องอย่างเงี้ยฉันน่ะตัวอ้วนอย่างงี้ใส่มันก็ไม่เนียนนะดิแกตัวผอมแกใส่ไปเลย
โอ้ ได้ได้งั้นฉันปลอมตัวเป็นมันแล้วกัน เออชุดนี้ฉันไม่ถนัดเลยอะเจ้าหมีเออ
นี่แก ฉันน่ะกำลังจะหลอกล่อมันให้แกแกล้งไปจีบมันเข้าใจไหมเราต้องเอาคีย์การ์ดออกไปจากที่นี่ให้ได้เข้าใจไหมและคีย์การ์ดอ่ะมันก็อยู่กับไอ้ตัวนั้นไปอยู่กับไอ้เจ้าของกิจการเข้าใจหรือเปล่าฮะ
นี่ นี่ฉันไม่ไปจีบมันหรอกนะเออตัวประหลาดอย่างนั้นเนี่ยเจ้าหมี
นี่แก แกเป็นพระเอกใช่ไหมฮะ
เออก็พระเอกอะแหละ
แล้วพระเอกต้องเสียสละไหม
ก็เสียสละนะ
ใช่เพร ราะฉะนั้นน่ะแกเป็นพระเอกแกก็ต้องเสียสละแปลงร่างเป็นตัวนี้แปลงร่างเป็นตัวผู้หญิงแล้วไปจีบมันแล้วพอแกไปจีบมันเสร็จปุ๊บแกก็ล่อมันสิจะมาตีฉันทำไมอ่ะเดี๋ยวฉันก็ตีคืนเลยไม่งั้นเราออกไปไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
นี่ นี่แล้วหน้าฉันประหลาดไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหหน้าตาแกไม่ประหลาดหน้าตาแกหน้าตาดีบอกไว้ก่อนเลยหน้าตาดีโอ้
โอ้บิว
จริงๆ
ไม่ต้องมายอฉันหรอกนะฉันรู้ดีว่าฉันน่ะหน้าตาดีแค่ไหนเจ้าหมีเออ
ใช่ เออไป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 หลอกมันนี่แกแล้วแกเล่นดีๆนะเข้าใจไหมเล่นดีๆนะ
ได้ได้ได้ก็คือให้ฉันเอ่อไปล่อมันออกมาถูกไหมฮะ
ใช่แล้วห้ามออกมาจากชุดนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะจนกว่าแผนเราจะสำเร็จเข้าใจไหม
แล้วฉันต้องใช้เสียงอะไรอ่ะฮะ
ฮะก็ใช้เสียงผู้หญิงสิแกก็ดัดเสียงไปสิดัดเสียงอ่ะเออเข้าใจไหม
เออ
เออไปเลยไป
โอ้โอ้ อิวนี่อิว สวัสดีคือฉันฉันหลงทางอ่ะเออพอดีเออ ฉันหิวข้าวจังเลยแถวนี้มีข้าวให้กินไหมอ่ะเธอ เออมีเหรอ แล้วเออนี่เจ้าหมีเพิ่งโผล่มาสิ เออพอดีอ๋อไม่มีอะไรคือพอดีฉันแบบคุยกับตัวเองอ่ะเมื่อกี้ฉันหิวข้าวจังเลยอ่ะเธอพาฉันไปกินข้าวหน่อยได้ไหมอ่ะเราอยากจะไปดินเนอร์กับเธออ่ะคือเธอหล่อมากเลยตรงสเปคฉันเลยอ่ะเออ เออเห็นมาดีใจใช่ไหมล่ะมามามาเออเธอเลี้ยงฉันนะนี่ตามมาสิ เออนั่นแหละตามมาเลย โอ้ยเขาอยู่ชั่วเจ้าหมี จัดการเลย โอเค
ได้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 
อ๋อไม่มีอะไรฉันฉันคุยกับโทรจิตนะมาปะปะไปดินเนอร์กันเถอะเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะตัวเธอคือคือคือให้ฉันดินเนอร์อันนี้จริงๆอะเหรอฮะมิลเชคเนี่ยนะ แต่แต่แต่คือ โอ้โอ้ทำไมกินมันสงสัยแน่เลย เออกินมิลเชคก็ได้เออ มูโอ้อร่อยจริงๆเลยโอ้ อร่อยที่สุดเลย แย่แล้ว มันเริ่มมาแล้วเออเออทำไงดีเนี่ย ฉันฉันกลั้นแทบไม่ไหวเออตัวเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนได้ไหมอ่ะพอดีฉันอยากจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอยู่ทางไหนเหรอฮะ อะทางโน้นเหรอเออเดี๋ยวฉันรีบมานะเออไม่ไหวแล้วฉี่จะแตกอี เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วปวดฉี่จะแย่แล้ว ใช่ คอยยังชั่วหน่อยเอ้ย โอ้เจ้านั่นนี่หลอกง่ายจริงๆแฮะเออ เอ้า นี่นายมาฉี่เหมือนกันเหรอเนี่ย เออ เออว่าแต่นี่นายมาจากไหนอ่ะ ฮะ เออ เอ๊ะ
ไอ้นี่แกแกจะบ้าเหรอแกปลอมตัวเป็นผู้หญิงอยู่นะแล้วแกเข้าห้องน้ำชายได้ยังไงฮะ
เออเจ้าหมีคือฉันลืมตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันว่านะแผนของเราเออเออเออ
มันแผนได้ยังไงแกนี่แก แกยังเข้าห้องน้ำชายไม่พอแล้วแกยืนฉี่ด้วยนะเนี่ยนี่ผู้หญิงที่ไหนเขายืนฉี่กันเขาก็ต้องเข้าชักโครกไม่ใช่หรือไงเขาต้องเข้าห้องน้ำตรงนู้นเฮ้ยทำไมแกไม่เข้าห้องน้ำตรงนี้ล่ะฮะมายืนฉี่ได้ยังไงฮะเดี๋ยวมันก็สงสัยหมดแหละฮะใช่ไหม
เจ้าเจ้าหมีคือฉัน ฉันฉันลืมตัว
มันก็สงสัยนี่แกแกสงสัยไหมว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเนี่ยยืนฉี่ขนาดเนี้ยฮะฮะ ฮะ
เด
นั่นนั่นนั่นไง
เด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 คือคือ
นั่นนั่น
นี่นี่ฉันคือผู้หญิงนะทันไหมอ่ะ
มันผู้หญิงได้ยังไงแกมันไม่เนียนแล้วมันไม่เนียนแล้วเข้าใจไหมมา
ว้า ไม
ช่วยด้วยมา
่ แก้วขี่การมาอย่างเนี้ย หนีแล้วว้า
อ้า วเลยอ้าวเลยฉี่เลยด้วยอ้า
เจ้าหมีหนีแล้วว้า
อ้า เร็ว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 นี่พุทเร็ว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 เอ๊ะฮะ
เอ๊ะ ว้าว้ามันมันมันอยู่ข้างหลังละ
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องขึ้นบนเวทีเราต้องขึ้นบนเวทีบนเวทีขึ้นบนเวทีจึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เร็วเร็ว ขึ้นแล้วเว้ย จุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เจ้าหมีนี่มันสนามมวยสนามมวยปั้มเหรอเนี่ยฮะ
จึง ฮะ ว้าย
เงอ
อันนี้มันสนามมวยปั้มเหรอนี่นี่แกเราอยู่ในสนามมวยปั้มนะเพราะฉะนั้นเราต้องสู้กับมันแล้วเข้าใจไหม
นี่แต่แต่แต่ฉันไม่มีแรงที่จะสู้กับมันหรอกนะเจ้าหมี
งั้นแกแกแกต้องถอดชุดออกมาเนี่ยชุดเนี้ยแกใส่มันเตะมันเตะมันต่อยไม่ถนัดเข้าใจไหมแกต้องถอดชุดออกมาเร็ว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 
แต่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 ฉันก็รู้สึกชอบชุดนี้เหมือนกันอะนะเออ
แกจะใส่ทำไมชุดนี้ถอดชุดออกมาไม่นั้นออกกำลังกายไม่ถนัดเลยนี่เข้าใจไหมเร็ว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 ร่างกายมันไม่กระฉับกระเฉงเข้าใจเปล่า
งั้น งั้นฉันขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะนี่พวกนายอย่าแอบดูกันนะนี่นาย
เออ นี่แกให้เปลี่ยนชุดแป๊บนึงเข้าใจไหมปิดตาหันหน้าไปเลยเราเตรียมชิง
ปิดตาด้วย นี่เดี๋ยวนะ <laughs> เราสั่งปีศาจได้ด้วยเหรอ
เออสั่งสั่งไว้เถอะที่จริงเราสั่งให้มันหยุดโจมตีก็ได้อะเนาะแต่คราวเนี้ย เราก็ยังจะเล่นกับมันอะเนาะ
งั้นฉันขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอ่ะเจ้าหมี
งั้นเดี๋ยวฉันขอเป็นกรรมการแล้วกัน
นี่มันอะไรเนี่ยเออฉันต้องมาเล่นกับมันเหรอเนี่ยฮะ
นี่แก ไอ้แกต้องไปเล่นกับมันเดี๋ยวฉันจะเปิดตัวแล้ว Lady and Gentlemen ต่อตอปิโด and ตัว อะไรก็ไม่รู้แมงกุชชี่ อ่ากำลังจะตีกัน ทั้งสองคน ว้าวเราจะสู้กันในหมวด เก้าอี้เหล็กเอาเก้าอี้เหล็กฟาดให้หักกันไปข้างหนึ่งเลยสามสองหนึ่งเลยเริ่มเลยสู้
มานี่ นี่นี่นะ
ตีแล้วครับนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเก้าอี้ฟาดขาครับนี่ส่วนเจ้านี่ก็ไม่ยอมเอาเก้าอี้ฟาดหัวลูกชิ้นครับนี่แน่ตีเป็นลูกชิ้นปิงปองเจ้าต่อตอร์ปิโดวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 ไล่วิ่งไล่ถอยหลังถอยหลังเอาละครับตอนนี้บวกกันอยู่ครับบวกกันอยู่บวกกันอยู่นี่แน่นี่แน่นี่แกจะมาตีกรรมการทำไมแกฉันทำให้แกแพ้แพ้ไปเลยนี่แน่ตักแต้มตัดแต้ม
นี่ นี่ นี่นะ นี่ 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 อย่านะอย่า มา นี่ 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 เอาขอโทษผิดผิดผิดตัวผิดตัว ผิดตัว เด้อ มาเจอท่าของฉันหน่อย
แล้วก็นี่ครับเจ้าต่อต่อขึ้นไปกระโดดครับกระโดดใส่ turnbuckle ครับแล้วก็มันกระโดดครับใส่ท่า atomic อา
นี่แน่นี่แน่
ตูมท่าอะไรก็ไม่รู้มีเรียกท่าครับ
นี่แน่ นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่แน่ใส่ท่าเจคานี่เข้าไปครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ Swanton Bomb นะครับนี่แน่เรียบร้อยครับเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไงล่ะ กระโดด ทุ่ม
Swanton Bomb ลงมาแล้วก็ใช้เป็นเก้าอี้เอ๊แล้วก็ทำให้เจ้าเจ้าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเจ้าต่อตอร์ปิโดเจ้าตุ๊กตา
ตุ๊กตุ๊กตา
ตุ๊กตากันตุ๊กตาสีน้ำเงินตายครับว้ายเป็นยังไงเด็ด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 
เมื่อไหร่เราจะไปเนี่ย
แกเป็นผู้ชนะเข้าใจไหมเอ้ยจะมาตีฉันทำไมแกเป็นผู้ชนะแล้วแกนี่ครับ ผู้ที่เป็นแชมป์ก็คือต่อตอปิโดนะครับ
ว้าฮ่าฮ่า ตบมือให้ฉันส
ต่อตอปิโดเป็นิแชมป์ตบมือครับตบมือให้หมดเลยเอ้
ฮ่าฮ่า ไอ้เรารอดแล้วเย
ยนี่นี่ละละ
้
นี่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 
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยเพราะท่าของฉันแท้ๆเลยอ่ะเจ้าหมีเป็นไงล่ะ
แล้วก็
เงอ
แล้วก็คีย์การ์ดของฉันทำให้เราออกมาได้ยี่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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าในที่สุดก็ได้เป็นแชมป์
เย้ เออก็ก็จะ
ฮี
จะท่าทางเราจะสวยกันแล้วสิ
อ้า
ว้า
แค่ตัวเดียวก็จะไปแล้วนี่มีกี่ตัวเดียวมา
นี่มันเกาะอะไรเนี่ย
อ้า